สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอทุ่งศรีนะครับอำเภอทุ่งศรี จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ได้มาซื้อนะครับเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ สี่แถวจานคู่ลูกปืนใบขี้เมาขาอิสระนะครับ นี่นะครับกำลังจะเตรียมขึ้นรถลูกค้าครับ นี่ครับลูกค้าจากอำเภอทุ่งศรีนะครับ วันนี้ก็ขับรถมารับเองนะครับผมจังหวัดอุบลนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ ก็ ห่างจากบ้านห่างจากร้านเราประมาณสองร้อยกิโลนะครับผม ก็ขับรถมารับเองนะครับ ราคาเครื่องก็ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้ สายสละนะครับหน้ากว้างสองเมตรนะครับ ระหว่างขาก็อยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ขาก็อิสระก็เลื่อนปรับขยับได้นะครับตัวนี้เลื่อน ได้นะครับ ก็จะแถมจานให้ด้วยนะครับสี่ใบนะครับ จานที่ติดมากับตัวเครื่องจะเป็นจานสี่หุนนะครับ สี่หุนส่วนจานที่ แถมให้จะเป็นสามหุนครึ่งนะครับสามหุนครึ่งแล้วก็แถมสลักให้ด้วยสามตัวนะครับ ก็ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ครับลูกค้าอันนี้ก็รถลูกค้านะครับ นะครับ สินค้าก็มีเยอะมากมายนะครับผม มีทั้งรุ่นมีสี่แถวอิสระเยอะนะครับเหลือหลายตัวนะครับ แล้วก็ มีสองแถวขาอิสระก็มีนะครับสามแถวขาอิสระ ตัวนี้สามแถวขาอิสระนะครับ สามแถวขาอิสระนะครับ นี่ครับด้านในก็จะเป็นพวกสองแถวขาอิสระขาธรรมดานะครับด้านใน แล้วก็โพดนะครับ ส่วนเครื่องกับข้าวก็มีนะครับทุกรุ่น เดินตามนั่งขับ นะครับ
เอาเอาเอาถุงก่อน ก่อนที่เฮ็ดคู่ได้อ้าว
อย่าฝ่าหรอกครับลองลองลองเฮ็ดเบิ่งสักวัน อย่าฝ่าเฮ็ดเดี๋ยว อัน
เอาไปเอาไปทดลองก่อน
เออลองลอง
แต่ที่ลองมันจะของแล้วก่อนไปไถไว้อยู่ห่าง
ครับ ครับ
พอดีผลบ่ค่อยอันนี้นะ โรงพยาบาลวันนี้ร้านร้านเลยใกล้อยู่อยู่ห่าง
ครับ
นี่มันมีรถเกี่ยวรถหยังอยู่ห่างว่าไปด้วยกัน
ครับผม ครับเตรียมขึ้นรถลูกค้านะครับ ให้ยุรถรถตอนเดียวได้สบายเลยครับ
ว่าที่แรกเขาสิเอารถคันใหม่มาอย่างมันจะทอดหรอกเลยเอามา
อ่า นั่นแหละครับเอาถูกต้องแล้วครับเอาขั้นนี้มา เดี๋ยวถอยหลังจะหน่อยนะครับเดี๋ยวผมติดยึดให้ นี่ก็เป็นชุดผานนะครับโครงผาน ผานยกล่องนะครับ ทรง เอ โครงก็ สองพัน สองพันหกร้อย บาทนะครับตัวนี้ โครงนะครับ ขาก็มีขายนะครับแยกต่างหากก็มี นะครับสินค้าเต็มครับ ถอยมาเลยพี่ ครับถอยเลยครับ ถอยเลย นี่ครับด้านล่าง จะเป็นประมาณนี้ครับ หักยังไงครับหักยังไง